เรามาติดตามนะครับ ว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ มาดูนักเรียนนะครับ นักเรียนคนเก่าตั้งแต่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็น้องปอยกลับบ้านเพิ่งกลับมาแล้วก็ มีโอกาสมาเรียนเพิ่มเติมนะครับ น้องปอยเรียนคอร์ส12 ชั่วโมงนะครับผม ก็สังเกตดูว่าจะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากแล้วนะครับ เพราะว่าก็สอนกันมา เยอะแล้วนะครับ ความมั่นใจอะไรทุกอย่างผู้เรียนต้องเป็นคนจัดการตัวเองนะครับ นี่คือหลักสูตรที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็การสอบนะครับผมไม่ว่าผมจะไปสอบด้วยหรือไม่ไปสอบด้วยก็ตามนะครับเป็นไปได้หมดนะครับ ว่าจะสอบผ่าน เขารู้นะครับว่าเขาจะทำยังไงเพราะว่าสอนมาแล้วนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรเลยนะครับ เพราะว่านี่เป็นหลักสูตร ทดสอบพื้นฐานที่ได้เรียนรู้มาว่า ผู้ขับขี่นั้นนะครับ ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนกับการเรียนรู้นะครับผม นี่ดูนะครับมือเหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่เราผ่านขั้นตอนเหงื่อแตกเหงื่อตกมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนเหมือนว่าจะยิ้มได้นะครับแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง มีการคืนพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยยังไม่ตรงนะครับตอนนี้ นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ต้องสอนก็คือเรื่องของพวงมาลัยนะครับถ้าพวงมาลัยมันตรงนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีการหมุนพวงมาลัยนะครับ แต่ว่าดูขนานด้วยนะไม่ใช่ว่าถอยเอาแต่พวงมาลัยตรงอย่างเดียวนะครับตอนนี้น้องปอยยังอยู่ในการถอยหลังครั้งที่หนึ่งอยู่นะครับถ้าเดินหน้านะครับ ถ้าบางจังหวัดจะเป็นนับสองนะครับก็ให้เป็นขนานนะครับให้รถขนานไหลทางด้านซ้ายนะครับดูนะครับ ความเข้าใจจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขนานไหลทางด้านซ้าย ตอนนี้ให้แก้ไขด้านที่คนขับยังมองว่ายังไม่ขนานนะครับกรรมการด้วยนะครับอันนี้จะแก้ด้วยการเดินหน้านะครับมาดูว่าจะเข้าใจว่าเป็นขนานไหมนะครับ ใช้แล้วก็คืนด้วยนะครับ แบบนี้นะครับจบเลยนะครับถือว่าสอบผ่านนะครับ ตอนนี้ผ่านแล้วนะครับก็ นี่แหละนะครับก่อนที่จะเป็นแบบนี้ได้ทุกคนก็จะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ผมจะไม่ได้ไปพูดบอกเรื่องพวงมาลัยนะครับว่าอะไรยังไงแล้วนะครับพอถึงขั้นนี้ก็คือปล่อยผู้เรียนแล้วนะครับอาจจะมีบอกบ้างแบบว่านิดหน่อยแต่ว่าไม่พูดเหมือนเดิมว่าหมุนอีกหมุนอีกซ้ายซ้ายขวาขวาอะไรจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่านี่เป็น ปล่อยไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะระวังมอเตอร์ไซค์เขาด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้นะครับผม ก็เทปนี้เอาไว้ใช้ในการ ถอยหลังเข้าจอดนะครับซึ่งเอาไปสอบที่จังหวัดไหนก็ได้นะครับ ระยะผมตั้งไว้นะครับพอที่จะเป็นสนามสอบได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม ตอนนี้ผมปล่อยเลยนะครับก็ปล่อย นี่คือหลังจากที่เรียนแล้วนะครับจากคนที่ขับรถไม่เป็นมาก่อนนะครับแล้วก็อยากจะขับรถ เข้าจอดด้านซ้ายเหมือนว่าเราเจอที่จอดรถ นี่ก็ฝึกให้นะครับทั้งการเดินหน้าเข้าจอดแล้วก็ถอยหลังเข้าจอดนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครที่ยังไม่เคยติดตามคลิปอื่นๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของครูต้านะครับสามารถโทรเข้ามาจองวันเรียนได้ที่ 0883350072 นะครับผม ซับสอนนอกสถานที่ทั่วประเทศไทยนะครับ